สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะที่คอยให้กำลังใจแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะแอดมินก็จะพามา สรุปนะคะแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาสูตรคำนวณนะคะ ของงวดก่อนเนาะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับใครนะคะอยากได้แนวทางหลายแนวทางก็อย่าลืมแอดไปได้นะคะแอดมินก็ได้ทิ้งไลน์ไว้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ฮานอยนะคะก็ ไปตามได้นะคะสาวโซ่พารวย channel นะคะ เนาะ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะช่องทางนี้แอดมินลงแค่ รัฐบาลลาว พัฒนานะคะแต่ไม่แน่นะคะอนาคตนะคะแอดมินอาจจะ เปลี่ยนเป็นรัฐบาลไทยอย่างเดียวแต่ตอนนี้ขอเวลาหาสูตรคำนวณหลายๆสูตรนะคะเพราะว่าจะทำ ทำแบบวิธีคำนวณให้ดูไปด้วยนะคะของรัฐบาลไทยเนาะ เราก็มาสรุปกันนะคะเจ็ดแปดนะคะ แอดมินให้เด่น เจ็ดนะคะ แอดมินเจาะไม่เข้าเจ็ดแปดนะคะเสียดาย สามเจ็ดนะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ สามแปดก็เข้านะคะให้เด่นสามนะคะ ถ้าใครรูดนะคะชนะแน่นอนนะคะสรุปแล้วนะคะ เข้าบนล่างนะคะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะ โอเคนะคะเราก็มารับชมของ วันนี้กันนะคะอันนี้ก็คือสรุปนะคะพี่น้อง เพราะว่าต้องดูวันที่ด้วยนะคะบางทีพ่อแม่พี่น้องอาจจะสับสนนะคะถ้าเป็น เอฟ ซี ใหม่นะคะ ถ้า เอฟ ซี ของแอดมินนะคะที่คอยติดตามแอดมินตลอดนะคะเขาก็จะรู้นะคะว่าแอดมินสรุปก่อนนะคะถ้าแนวทางเข้านะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า แปด สองนะคะ ตัว ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นแอดมินให้เด่นห้านะคะกับศูนย์นะคะ เราก็มาเจาะห้ากันนะคะงวดนี้ห้าไม่มาจะตัดออกจากกองมรดกแล้วนะคะพี่น้อง ก็จะมีห้าศูนย์นะคะตามห้าทุกงวดเลยคำนวณมามีแต่ห้าเด่นนะคะ แต่งวดนี้นะคะแอดมินชอบนะคะศูนย์กับหนึ่งนะใครชอบนะคะ หนึ่งกับศูนย์นะคะลองตามดูนะคะ ถ้าใครไม่ชอบห้านะคะก็รูดหนึ่งกับศูนย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าแอดมินก็ ห้านี้ก็มีหนึ่งมีศูนย์เหมือนกันนะคะก็เลยมาใส่ ด้วยกันนะคะก็จะเป็นห้าหก ห้าเจ็ดนะคะ นี่ก็จะเป็นห้าเก้าเพิ่มเติม ก็คือแปลงร่างนั่นเองนะคะ เด่นศูนย์นะคะก็จะเป็นศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์เก้า ถ้าเห็นศูนย์ ศูนย์แปดนี้แอดมินไม่ค่อยชอบนะพี่น้องศูนย์แปดเพราะบางทีนะคะถ้ามาศูนย์แปดก็ยังมีศูนย์สามนะคะ จริงนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็นหกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ หกเจ็ดเจ็ดหก สองหนึ่งหนึ่งสอง สองแปดแปดสองเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นเก้าหนึ่งนะคะแปลงร่างในเก้าเจ็ด อ่า สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะเป็น หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด ห้าห้านะคะใครชอบเบิ้ลนะคะแอดมินแนะนำให้รูดเบิ้ลรูดเบิ้ลไปเลยนะคะเพราะว่าแอดมินชอบเบิ้ลนะงวดนี้นะคะ ถ้าผิดถูกนะคะต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นหนึ่งห้า ห้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกศูนย์เก้านะคะหกเจ็ด แล้วก็จะเป็น สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า